สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ใหญ่สายชิวนะครับ วันนี้ พามาเที่ยวครับผม นอกเรื่องนิดหน่อย เมื่อวานไปทำบุญมาครับที่สุพรรณวันนี้มาที่ฉะเชิงเทราครับผม มาทำงานแล้วก็แวะมา วัดที่มีพระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่สุดนะครับผมในโลก นี่ครับ ครับนี่ครับผม อ๋อ อันนี้อยู่ในถ้ำครับผม อันนี้เขาน่าจะเป็นสร้างขึ้นมา หรือไม่ก็เป็น ถ้ำอันนี้โดยตรงครับ ขึ้นขึ้นไปบนได้
ที่เขาจะถ่ายตรงนี้ค่ะ
อ่า นี่ครับผม ตรงนี้ก็ มีประจำวันเกิด แล้วก็มีนี่ครับผม ชื่อวัดอะไรนะ
วัดสมาน ฉะเชิงเทรา
วัดสมานนาราม น่าถ้าจะไม่ผิดครับ
อันนี้คือเทียนที่แบบประจำวันเกิด
นี่ครับผม นี่ประจำวันเกิดครับใครเกิดวันศุกร์เสาร์ครับผม นี่เป็นพฤหัส นะครับ ไล่เรียงมาครับผมพุธกลางคืน พุธกลางวันวันอังคาร ส่วนตัวผมเองครับผม วันอาทิตย์นี่เลย เดี๋ยวก็จะมาทำบุญกัน อันนี้เป็นพ่อปู่ฤาษีครับผม ไม่แน่ใจนะว่าปางอะไรนะครับพ่อปู่ฤาษี นี่ครับผม อย่างสวยครับ อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างบนกันนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อพุธ กวักนะครับผม อ่ากวักโชคลาภเงินทอง ให้ผู้ที่บูชานะครับ นี่ครับผม นี่เลย เจ๊ นะ ทางนี้ก็มี อันนี้ก็จะมีไหว้ครับผม มี ราศีอมจันทร์นะครับ ก็นี่ครับผม มีครุฑครับ แล้วก็พระพิฆเนศครับผม มีต่างๆครับ เดี๋ยวโน้ตมากมาย อันนี้อยู่ในถ้ำอยู่นะครับ เป็นจุดแรกที่เราเดินมา
แล้วก็เย็นมาก
เย็นมากครับผมถ้ำนี้ดูครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันครับผม นี่ผมตอนนี้เราอยู่ข้างบนครับ ตอนนี้จะเป็นมีน้ำไหลออกมาตามท่อ เราต้องเดินระวังนะครับ ใครมาแนะนำว่าอย่าใส่ถุงเท้ามานะครับ เห็นมันจะลื่น ก็ ข้างบนนี้นะครับ เขาจะมีให้ ห้อยกระดิ่งนะครับผม ต่ออาห้อยกระดิ่งครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ อันนี้เขาสร้างมาเพื่อให้ห้อยกระดิ่งครับผม แล้วก็กระดิ่งนี่คือให้เขียนชื่อครับ นี่ครับ อันนี้บรรยากาศข้างบนนะครับผม วันนี้เป็นวันอาอาทิตย์นะครับ เนี่ยผม นี่ครับผม ก็ลูกละยี่สิบครับทำบุญทำบุญนะครับผม ใครจะไปห้อยใต้ล่างน้องห้อยได้นะครับ ห้อยกระดงกระดิ่ง เขาทำที่ห้อยมาให้ครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นโซนลานจอดรถ วันนี้วันอาทิตย์รถเยอะมาก เนี่ยผม นี่มีน้ำพุครับ น้ำเล็กๆไหลออกมาตามข้างในเป็นน้ำพุ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไป เจอโซนต่อไปเลยครับผม ครับผม โซนข้างนอกที่เราเห็นจากข้างบนนะครับนี่ มันมีน้ำพุน้ำพุสวยงามมาก เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในต่อเลยครับ ไปเลยครับ นี่ครับผม โอ้โห มีให้อาหารปลาด้วยครับ ให้ปลาดูดนม อ๋อ เป็นอาหารเม็ด อ๋อ แล้วก็ให้ดูดนะครับผม อืม นี่ครับ อ่า นี่น่าจะเป็น พระพุทธเจ้าครับผม สร้างขึ้นมา แล้วก็จะมีใบบัวครับ ที่ตามรอยพระพุทธเจ้าเดินเลยครับผม ประวัติศาสตร์ นี่ครับ ตามรอยพระพุทธเจ้าเดินเลย เจ็ดเก้าครับผม นี่ครับ พระพุทธเจ้าเดินเจ็ดเก้า วันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อหน้าปกนะครับ ปกป้องคุ้มครองดวงชะตาการงานนะผม นี่ครับ ไป อันนี้ก็จะเป็นอ่าผูกผ้าแดงนะครับ โซนผูกผ้าแดง เขียนชื่อผูกผ้าแดงครับ แล้วก็จะมีเอ่อตะเคียน โซนนี้ก็จะมีต้นตะเคียนนะครับผม เนี่ยผมขอพงขอพรได้ครับ เลย มีต้นตะเคียนครับผม ต้นตะเคียนพันปี
พี่ม่อน พี่ม่อน
เนี่ยจะมีพี่โดเรมอนครับ แล้วก็มีหุ่นยนต์ นี่ครับ อ่าเดี๋ยวเราไปไปกันต่อเลยครับผม ผม ตอนนี้ก็เดินออกมาเรื่อยๆ ตรงถนนนะครับ จะมีตลาด ตรงนี้ก็จะเป็นจุดอ่าให้ไหว้ขอพรนะครับผม นี่นะครับ เป็นจุดให้ไหว้ขอพร นี่พระรามครับผม ท้าวเวสพระสุวรรณนะครับ เป็นอ่าท้าวเวสพระสุวรรณมีโต๊ะเสี่ยงเซียมซี อันนี้เป็นกลุ่มครับผมทำบุญ อ่า อันนี้จะเป็นไข่ครับผม ไข่อีกที่หนึ่งจะมาแก้บนกัน ครับผมสำหรับใครที่เดินทางไปที่เอ่อ วัดไข่เจดีย์ไม่ไม่ไหวนะครับ ก็จะมาทำบุญกันตรงนี้ เนี่ยผมมีพระพิฆเนศ นี่ครับ พระพิฆเนศเบบี้ปางแห่งความรักและความสำเร็จนะครับผม นี่ อันนี้แม่พระแม่ลักษมีนะครับผม นี่ครับพระแม่ลักษมีทำบุญขอพรได้โชคได้ลาภความร่ำรวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระศิวะพระแม่อุมาแล้วก็พระพิฆเนศนะครับ นี่ครับผม นี่เลย พระตรีครับผม มหาเทพสูงสุดแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็น นี่ครับ พระราหูครับผม นี่เขาก็จะไหว้กันนะครับ นี่ครับ เขาก็จะไหว้กัน เป็นโอ้โห อันนี้ก็จะเป็นบูชาครับผมมี ชุดบูชาขอพรไข่ชุดละสองร้อยนะครับผมแล้วก็มีไก่เป็นตัวมีขนมอ่าไว้บูชานะครับผม นี่ครับ ของเล่นที่อ่ามา เขาเรียกอะไรนะ อ่า มาครับผม นี่มาแก้บนครับอ่ามาแก้บน นี่นะครับ ไหว้เสร็จก็จะมาขอพรกัน เดี๋ยวเสร็จจากนี้เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในต่อครับผม โอเคเดี๋ยวไปกันเลยครับ ต่อนะครับนะเดี๋ยวเราจะเดินเนี่ยครับผม <coughs> เป็นทางเข้าครับผม นี่เดินทางเข้า มีของกินมากมายครับผม
แอลกอฮอล์แล้วเดิน
อ่ะ อันนี้เป็นจุดตรวจคัดกรองครับผมทางเข้า
หน้าวัดอุณหภูมิอัตโนมัติ
ทางเข้า
โดยที่ไม่ต้องหยุดเดิน สวมหน้ากากเปียกเจลแอลกอฮอล์แล้วเดิน
นี่นะครับผม อ่านี่ครับผม ทางวัดก็ทำมาเหมือนกันครับนี่ นี่ครับผม นี่อ๋อ ก็จะมีจุดแวะอ่าให้บูชาเรื่อยๆครับผม นี่โอ้โห นี่ครับหูอมอมจันทร์ครับผมพระราหู ใหญ่มาก อันนี้ไหว้ ไหว้ พ่อแก่ครับผม ไหว้พระบรมพ่อแก่ เธอ เธอ อันนี้ก็ มีพ่อแก่ครับผม ภาษาภาษีครับ มีพ่อแก่ครับผม
ไปไหว้ดิ
ขึ้นนี่รองเท้า นี่เราก็มา ขอพรนะครับผมพ่อแก่
จำได้ว่าวันที่ลื่น วันที่เขาลื่นอ่ะ ก็กลัวลื่นอยู่เหมือนกัน
ผมนะโอ
เพราะว่า เราเรื่องเยอะ
ทำบุญ
ต้องทำงานทำบุญ เออทำบุญ อ่ะ มึงไปหยอดตู้หน่อยไป
อ่ะให้จุดธูปเหรอ
เดี๋ยวไป
เธอก็หยิบมาดิ
จุดจุดสั่ง
ถึงขั้นลงจากกิเลสทีเดียว ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวฉันแป๊บนึง เป็นเป็นร้อยก่อน เอานี้ไปถวายปู่ไว้ก่อน อ่ะไปถวายปู่ไว้ปู่ครับหนึ่ง ส่งวางส่ง วางเลยเดี๋ยวหก วางเลย วางวางก่อนวางของฉันก่อน เอ้าทำไม
ก็เดี๋ยวไปทีเดียวนี่ไงเดี๋ยวไปเขามาของช้าเนี่ย
ฉันเบื่อแกว่ะ
ก็จะได้เดินไปทีเดียว
ฉันเบื่อแกจริงพูดเลย
รอแล้วครับ อันนี้ศาลาบูชาพระราหูนะครับผม ก็จะเป็นมี ของบูชากับของกับข้าวอะไรนะครับผม เดี๋ยวเราออกมาต่อแล้วครับผม อาจจะสั้นๆหน่อยนะครับเพราะว่าไม่มีตัวช่วยช่วยสั่น นี่ครับผมมาต่อเลยครับ พระพิฆเนศ องค์ใหญ่นะผม เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยครับนี่เธอ เขาเรียกอะไรนะหนูองค์
หนูพาหนะไง
พาหนะเนาะ
เออ
นี่ผมพาหนะของพระพิฆเนศครับ นี่เลย
จำชื่อหนูไม่ได้
แล้วก็มีตรงนู้นมีให้เช่าบูชาผม
อยากได้ของบูชาสักอย่างเหมือนกัน
ป้าอ่าเดี๋ยวเราไปดูหนูกันดีกว่า เอ้ยเราไปดูพระพิฆเนศนี่ครับมีหนู หนู
นี่ของบูชา
ของบูชาครับผม
สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
นี่
ร่ำรวยเฮงเฮง
ซ้ายมือ
เออ สวยมาก
อ๋อมีที่ให้นวดด้วยเออสำหรับคนแก่ ตกใจ
สำหรับผู้สูงอายุ
นั่นแหละ ขอโทษ นี่ครับผม คนอาจจะเยอะหน่อยนะครับ พระพิฆเนศ องค์สีชมพู ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับผม อ่าอันนี้เธอ อันนี้เขาเรียกว่าองค์อะไรนะที่ใหญ่กว่าพระพิฆเนศ
ไหน
นี่นี่นี่องค์องค์นะที่ที่ที่ใหญ่กว่าทุกอย่างเลย ทุกสิ่งอย่างจำไม่ได้ละ
เอ่อ พระตรีอะไรนะ
ที่ใหญ่กว่าพระพิฆเนศทุกสิ่งอย่างนะผม เนี่ย
พระคณปติไงพระมหาคณปติ
ใช่ นะครับผม มาต่อเลยครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันดีกว่า อันนี้เขาก็จะทำบุญกันครับผมขอพรครับ
ต่อแถวขอพร
ต่อแถวขอพรเขาเรียกว่าอ่ากระซิบหู
ขอพร
เนี่ยผมกระซิบหูคือกระซิบหูขอพร
เพื่อฝาก ไปถึงพระพิฆเนศ
นี่ครับ
ถ่ายถ่ายทำไมถึงก็แบบ
ไม่รู้ครับ <laughs> นี่ครับผมพระพิฆอ่าพญานาคนะครับ อ่าตอนนี้เขาก็น่าจะมาแก้บนกัน ครับ เธอ ในวันดีๆอ่ะ มีอเมซอน นี่น่าจะมาแก้บนกันนะครับ <laughs> เป็นวัดที่สวยงามมากครับ อันนี้ ไปแล้วครับ ต่อแล้วครับ อ่า เดี๋ยวเราไปตรง ใบบัวครับผม ใบบัวฝั่งนู้นกันครับ นี่ครับ ลอยอยู่กลางน้ำครับผมใบบัว
โยนบาตรก่อนนะ
อันนี้โยนใส่บาตรครับผม
เดี๋ยวค่ะ คนละ
อ่า เดี๋ยวเราให้เขาโยนก่อนนะครับ ขอพรแล้วโยนนี่ครับผม จะมีเส้นแดงนี้นะครับ อ่า ขอพรแล้วก็โยนนะครับ อ่า เดี๋ยวเราต่อคิวครับผม ขอพรแล้วก็โยน นี่นะครับ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราขอพรนั่งครับ ยืนตรงเส้นแดงครับผม
ไม่ได้เลยสาธุมาเขาดูให้
นี่ครับผม ขอพร
โอ้ยได้ด้วย
ไม่ได้นะครับ
<laughs>
ได้แค่เหรียญเดียวครับผม ลงแค่เหรียญเดียว นี่ก็จะ ข้างในก็จะมีที่ไหว้นะครับ พระพิฆเนศครับผม
แล้วก็ปู่พญานาค
ปู่พญานาคอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเดินไปแพ
ปู่ สุโธพ่อปู่สุโธ
อ่ะ เดินไปฝั่งนู้นก่อนดีกว่า
มีพี่โดเรมอน
อันนี้เป็นแพนะครับผม ไม่ได้สร้างติด ไม่ได้ยึดติดกับน้ำนะครับ เป็นแพจริงๆเลย
อ้าวเขาทำอะไรกับพี่ม่อนถ่ายรูปกับพี่ม่อน
มีใจแอนพี่ม่อนโดบิตะไม่รู้หายไปไหน
ชิซุกะไปเที่ยวกับโนบิตะ
นี่ครับ อ่า ตรงนู้นจะมีเรือล่องแพนะผม เด็กยี่สิบผู้ใหญ่สี่สิบ อ่า เดี๋ยวดูครับว่าวันนี้เราจะได้ล่องหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ โห คลื่นตึกตักตึกตักเลยครับ นี่ครับ โอ้โห อย่างงามครับผม อันนี้ก็จะทำบุญกันครับผม ใส่บาตรครับ นี่เรียบร้อย เราจะเดิน ซ้ายดิ วนซ้าย ขวาร้ายซ้ายดี <laughs> เราถึงให้วนซ้ายกันนะ ขวาร้ายซ้ายดี วนซ้ายกัน อันนี้เป็นปางพระนอนครับ นี่ครับผม อันนี้ปางประจำวันเกิดนะครับ สวยงามมากครับ ข้างล่างก็จะเป็นถังหลายลูกครับ เอาไว้ลอยน้ำนี่ผมพระพิฆเนศองค์ใหญ่มาก เป็นพญานาคครับผม
ยังไม่ได้ไปทางโน้นเลย
ใช่ เดี๋ยวเราไปนู้น
จับจับจับ พระพรหมกับเจ้าแม่
โอ้โห สวยมากครับ อย่างสวยครับ บอกตรง อืม นี่เราหาร้านอาหารครับผม อุ้ย กุ้งเผาครับ อืม จานละร้อยถึงร้อยยี่สิบ น่ากินครับ โอ้ เจ้าแม่กวนอิมครับผม สูงมาก เห็นนะครับเห็นกันไหมเอ่ยพอดีว่ามันย้อนแสงครับผม อ่ามันย้อนแสงครับ เจ้าแม่กวนอิม ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นกันไหมครับแต่ว่าโอ้โหสวยมากครับมันย้อนแสง ครับ อืม นี่ครับ โอ้โห ตัวนี้ก็มี ที่ ปล่อยปลาครับผมมีที่ให้อาหารปลา แล้วก็จะมีนี่อ่าเขาเรียกพระอะไรนะเธอ
พระพรหม
ใช่ไหมพระพรหมอะไรครับ องค์ใหญ่เหมือนกัน เนี่ยพระอาพญานาคก็หัว ยาวมากครับ นี่ครับผม
นี่ฉันเคยฝันเห็นคู่นั้นน่ะ
ครับ นี่ครับผมแล้วก็ตรงนี้ จะมี ให้นั่งเรือครับผมตรงนี้เลย นั่งเรือเที่ยว พระพรหมครับ โอ้องค์ใหญ่มากครับไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นกันหรือเปล่านะ สักครั้งหนึ่งต้องมาให้ได้ครับผมอยู่ฉะเชิงเทรา นะครับ โอ้ ยาวมากครับผม โอ้ นะครับพระพรหมนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นกันหรือเปล่านะครับพระพรหม วันนี้มาทำงานเราก็อ่ามา ทำบุญด้วยนะครับ ทำบุญขอพรนะครับ การไหว้ไม่ต้องใช้ธูปเสมอครับทำด้วยจิตใจ
หืมโคตรสวยอ่ะ
ขอให้คนที่เข้ามาดูในคลิปนะครับขอให้มีความสุขความเจริญขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับ เดี๋ยวลากันไปด้วยคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ